นี่ครับไก่ใหม่นะครับผมเพิ่งจับมาเตะนะครับผมดูไก่ผมเคย ยังงงไฟนะครับผม
ทอดทอด
ทอด เนี่ยจะนั่นเออทอด
เออมันกัน
นี่หัวตำ
งงไฟอยู่อ่ะ
เตะยังไม่ค่อยเป็นนะครับ ห่านเกี้ยวเออเดี๋ยวทอด
อี
อุ้ย
ถอดมากับขึ้นแล้ว เปิดปิ๊ก พี่เลี้ยงต้องสอนหน่อยอุ้ยอุ้ยเปิดปีกหน้าเชื่อ
เป็นยังน้องแห้งกับปอ น้องมันอยู่หนุ่มอยู่ มา มาหัวตำมามาหัวตำมา มา
ครับ บอกครับ
อ่ะทอด
เอา ไปดิ
มา มา มา
เริ่มตาเริ่มชินละ
มันงงไฟเฉยๆนะครับเมื่อกี้ครับไก่มันไม่เคยดีดกลางคืนนะครับผม
เริ่มชินละ ครั้งแรก
นี่เป็นครั้งแรกของมันนะครับ
เปิดปิ๊กเปิดปิ๊ก ยืนยังไม่จ้า
มา เบอร์แข้งอีกร้อยเลยนะครับนี่
ขาดกำลัง
ตัวนี้เป็นไก่ดุดลอดถอดถอยข้างหน้านะครับนี่
เปิดปิ๊กอีกอ่ะ
นี่เปิดปีก
เริ่มเป็นละ เปิดปิ๊ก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 อีกอ่ะเปิดปิ๊ก ถามเส้นก็ไหม
ถอดมันก็ถอดมันก็เออนั่น มาดูผมดีดดู
ที่ที่เบอร์ใคร
มันมีดีที่เบอร์แข้งนะครับตัวนี้เป็นไก่ดุดลอดถอดถอยนะครับ เป็นไก่สายตีของเรานะครับผม มาถอด นี่หัวตำ งะงามๆเลยน้อง นี่
ถอดละ
ถอดครับ
ได้ถอดได้ละ เริ่มเป็นละ
ไก่ไม่เคยเตะกลางคืนครับครับเป็นไก่ถอดถอยนะครับตัวนี้
เจอเจอล็อกมุนมัด
นี่นะครับ นี่เจอ ล็อกมุดมัดนะครับนี่ นี่ถอดนี่ อุ้ย มา ตัวนี้ไม่วิ่งครับแต่ว่า เป็นไก่สายตีผสมนะครับเป็นไก่หลุดรอดนะครับนี่ พัฒนามาอีกขั้นนะครับผมเป็นไก่สายตีของเราอุ้ย แต่ตีหัวตำได้เก่งมากเลยนะครับ มา
อุ้ย
ยังต้องแห้งกัน คอยังเล็กไก่ไม่เคยปั้มนะครับนี่ แต่เป็นไก่ดีเอ่ยยกปีก นะครับ
ทอดทอด ทอด ทอดดิได้แล้ว ยก
นะครับ
ยกปีกได้แล้ว
ยกปีกขึ้นแล้วนี่เห็นไหมครับ
ขัดกำลังได้ไง
ไก่ไม่ได้เลี้ยงครับเพิ่งจับมาเตะนะครับนี่ครับเป็นไก่หลุดรอดนะครับนี่ โอ้ยถอดคองามเลยตัวนี้ นี่ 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 ปากไว้ตีนไว้นะครับนี่ ปอกเขาปีกกู
เปิดปิ๊ก เปิดปิ๊ก
ยังขาดกำลังนะครับ
นี่อ่ะเอออีกอ่ะเปิดปิ๊กง้ำ
นี่ อ่า นี่ครับมาดูการเกตไก่ใหม่นะครับผม
ยืนดิน
โอ้ย
ยืนดินยังเป็น
มา มา โอ้ตัวนี้ถอดคอสวยงามแข็งหน้า
มามามา
นี่
กำลังแบบนี้เนาะ
มันไก่ใหม่นะครับตัวนี้ไก่ใหม่ไก่ใหม่จริงๆนะครับนี่ อุ้ยหัว มาดูลีลาการถอดคอนะครับผมครับผม มาโยนใส่
เปิดปิ๊ก
เปิดปีกปีเปิดปีก
ปิ๊กจะฮัก เดี๋ยวมันได้จากว่าแต่มันยกออกเลยมาฮะยกออกแล้ว
ทีนี้เปิดปีกเก่งครับ นี่ครับนี่ไก่ใหม่จริงๆนะครับ
เนี่ยน้องแฮะ
นี่ถอด
ปากมันสอหาหัวจริงหรอ โอ้
ตัวนี้ผมขอปั้มอีกสัก
บ๊อบ
รอได้อายุขอปั้มสักสามเที่ยวนี้รู้เรื่องเลยนะครับตัวนี้ ปากไวตีนไวนะครับ
เปิดปิ๊ก เดี๋ยวมันได้จากว่าเดี๋ยวมันยกออกเลย
ยกออก
ทำได้จากว่าหางหน่อยมันยกปีกหนีเลย นั่น
นั่น
<laughs> มันต้องรอจากว่างมันกำนะ
อุ้ยอุ้ยไก่ปั้ม
ถอดไหมครับถอดไหมครับ
อุ้ย
ตอนนี้ผมวิ่งเนาะเป็นมวย
เป็นไก่มวยนะครับ ข้างหน้าไม่ต้องห่วงครับ นี่ถอดลอดแล้วก็ซัดถอดลอดแล้วก็ซัด
โดนแล้วต้องเอาคืนอ่ะ
นี่สลัดปีกออกด้วยนะครับ
โดนแล้วต้องเอาคืน
นี่ นี่ถอดอุ้ย
โดนคอ
โดนกัน คอมันเล็กนะครับเห็นไหมครับถอดอุ้ย ลูกคอมันเล็กนะครับ นี่โดนคอก็มีสะดุ้งนิดๆนะครับนี่ถอด นี่
ยกปีก ปากมันหาหัวติ๊กๆดอก ปากมัน
นี่
หัวมันดิ้นนะมันซ่อหาติ๊กๆอ่ะ
โอ้ย โดนบ้างนะครับไม่เป็นไรครับไก่ใหม่นะครับ
กระดุม กระดุม โดน
สะดุ้งนิดๆนะครับนี่ มันไก่ถอดคอสวยงามนะครับนี่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมาหมาไก่ปั๊มสะดุ้งดู
เมื่อกี้มันงงไฟเนาะพอเป็นทรงอ่ะ
สลัดปีกออกปี
กระติก ยกปีกออกมา เดี๋ยวมันมีจังหวะมันจะยกอ่ะ
งานสลัดปีกออกแล้วนะครับ
มีจังหวะมันจะยกออกคนเดียวมันอ่ะ
มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ดอกนี่ หาพ่อหาแม่เลยหาพ่อหาแม่เลย
อุ้ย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 
อุ้ยโดนหรอ
อุ้ยโดนเหมือนกันอ๋อโดนเหมือนกัน ไก่มันใหม่นะครับ
เจอไก่แก่สะดุ้งเลยนะ
ไก่อายุดีกว่านะครับ อุ้ยเหมือนกันเนาะ มา
ไฟสีมืดเนาะ ใส่แกโดนดอกแก
ครับ
ออกมา
ไก่ใหม่นะครับเด็กๆเอาเด็กๆมาปั้มเล่นนะอุ้ยหัวตามอุ้ย ส่งมัดซ่อน
แลกกันมาเลย
นี่นะครับ ไม่วิ่งแต่ว่าถอดคอสวยงามนะครับ สลัดปีกออก สวิตออก เพื่อน ครับ ยังไงขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไก่ใหม่นะครับผม มาลองดูกันก่อนนะครับนี่ ขอบคุณครับ